หลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์ขี้ตา เป็นงานเทหล่อฝีมือช่างชาวบ้าน ด้วยดินไทยแบบโบราณ การหล่อเททีละองค์ โดยใช้เบ้าแม่พิมพ์ ประกบเข้าหากัน เรียกว่าเบ้าหก ใต้ก้นองค์พระเป็นรอยขรุขระเป็นธรรมชาติ ของรูปหล่อเบ้าประกบ มีรอยตะเข็บด้านข้างเห็นชัดเจน เหมือนเนื้อเกินออกมาเป็นเส้น ตลอดแนวจากบนลงล่าง เนื้อองค์พระส่วนใหญ่เป็นเนื้อทองเหลืองผสม ตามซอกองค์พระมักจะมีคราบน้ำตาลคลุม นั่นคือสีสนิมที่เกิดจากธรรมชาติ จากการเทหล่อด้วยดินไทย จะเห็นมีเม็ดดินเบ้าสีดำเล็กๆ ฝังอยู่ตามผิวองค์พระ และปรากฏรอยยุบตัวของโลหะเนื้อทองผสม ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่บ่งชี้ว่าเป็นพระแท้ตามธรรมชาติ